โอ้ยอีกนิดนึงอ่ะอีกนิดนึงได้หนาวแล้วอ่ะไม่น่าเสมอเลยโคตรเซ็งเลยบุกกันไปบุกกันมาไม่ได้ยิงสักทีอ่ะ เอ้า โอ้โหเอ็งก็โดนมาหนักนี่หว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนุ่มเอ้ยในบ้านด้วยนี่ชีวิตคนเราอ่ะมันยังมุ่งต่อไปข้างหน้ากันได้นัดนี้ไม่เป็นไรนัดหน้าเอาใหม่เอาอีกสัก 4-0 หรือ 5-0 เข้าใจเข้าใจ โอ้โห ไอ้หนุ่มนี่เองเป็นไรมากไหมเนี่ยโดนไป6ลูกเลยเหรอลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราบุกตลอดแล้ว
อ้าวเด็กๆ โอ้โหยืนทำอะไรกันอยู่เนี่ย เฮ้ยโอ้โหช่วงนี้หน้าหนาวแล้วนะข้างบนหนาวมากข้างล่างนี่ยังอุ่นๆอยู่เปล่าเด็กๆอ้าวเชลซีเมื่อคืนว่าจะขึ้นมาเนี่ยนัดกันไว้ไม่เห็นมากันเลยอ่ะ
ดีว่าทางด่วนรถติดครับ
โอ้โหไม่มาตามนัดเลยไอ้เวลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ <laughs> เท้าอะไร
เท้าขาสั่น
กางเกง
คาโก้ครับ
แมนยูอ่ะ